สวัสดีค่ะ มาพบกับการรายงานข่าวของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 มีเนื้อหาสาระข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ
วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 10 นาฬิกา นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวชลิดา จันมณี นิติกรชำนาญการ และนายมรุตพงษ์ คงเขียว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าตรวจสอบพื้นที่กรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัดทุ่งสงยงเจริญ ประกอบกิจการค้าส่งค้าปลีก เครื่องอุปโภคบริโภค ตั้งอยู่อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีลูกจ้างรวม 75 คน ในที่เกิดเหตุพบว่าเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 20 นาฬิกา พบเหตุเพลิงไหม้จากโกดังสินค้าด้านข้างอาคาร ซึ่งมีบุคคลที่สัญจรไปมาด้านข้างร้านซุปเปอร์เป็นผู้พบเห็นไฟไหม้ และได้โทรแจ้งหน่วยดับเพลิงในพื้นที่เพื่อเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ ในที่เกิดเหตุเบื้องต้นพบว่าไม่มีพนักงานได้รับความบาดเจ็บ พบเพียงทรัพย์สินเสียหาย ได้แก่สินค้าในโกดัง อุปกรณ์สำนักงานและยานพาหนะ เป็นต้น โดยเบื้องต้นนายจ้างได้ประกาศหยุดการทำงานเพื่อรอตรวจสอบความเสียหายจากไฟไหม้ดังกล่าว เวลาต่อมา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช นำโดยนางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ดำเนินการฝึกซ้อมดับเพลิง อพยพหนีไฟ ภายใต้โครงการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี 2569 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ กรณีเกิดอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นภายในหน่วยงาน และเป็นการสร้างระบบป้องกันระงับอัคคีภัยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พ.ศ. 2554 ทั้งนี้มีเจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 19 คน วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 13 นาฬิกา นางสาวอัชรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาววรัตยา สัตยานุมัติ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายณัฐวัฒน์ พลเรือง และนางสาวจิรวรรณ บัวทอง นักวิชาการแรงงาน พร้อมด้วยผู้แทนจากสาธารณสุขอำเภอทุ่งสง ผู้แทนจากอำเภอทุ่งสง และผู้แทนจากสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง ดำเนินการตามนโยบายค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติด โดยการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดของลูกจ้างจำนวน 1 แห่ง ประเภทกิจการโรงพยาบาล เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการมีระบบการจัดการ ปัญหายาเสพติด ในกลุ่มผู้ใช้แรงงานให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษพิษภัยและผลกระทบที่เกิดจากยาเสพติด โดยมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน 223 คน ทำการสุ่มปัสสาวะจำนวน 60 คน ผลการสุ่มตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะของลูกจ้างที่ทำการสุ่มตรวจ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 10:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเยาวชน ให้เข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างเหมาะสม จังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ 1/2569 ณ ห้องประชุมศรีปราชญ์ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสุวัฒน์ จันทร์สุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธาน วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 8 นาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และนางสาวคณิษฐา นาควิโรจน์ เจ้าพนักธุรการการปฏิบัติงาน เข้าร่วมงานรณรงค์เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และการป้องกันการกระทำความผิดเกี่ยวกับการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ผ่านระบบ Good Government NACC ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางวาทินี สุริยวรรณ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.เป็นประธาน ในวันเดียวกัน นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวจารุวรรณ ขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาววรัตยา สัตยานุมัติ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุวรรณา อุดมผล เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษา ร่วมจัดกิจกรรมในการให้บริการประชาชน ตามโครงการเทศบาลพบประชาชน ณ ลานบริการศาลาประชาคมอำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสัญชัย แซ่ลิ่ม นายกเทศมนตรีตำบลร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช กล่าวรายงาน และมีนางกนกพร เดชเดโช เป็นประธานในพิธี เวลาต่อมา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนายนพดล จิตบรรจง และนางสาวพันธิวา พิทักษ์พิเศษ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้ด้านสิทธิมนุษยชนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรของกรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการพื้นฐานด้านสิทธิมนุษยชน สร้างการรับรู้และความตระหนักรู้ด้านสิทธิมนุษยชน นำหลักการสิทธิมนุษยชนไปเป็นพื้นฐานในการบริหารจัดการ และปฏิบัติงานในทุกระดับ พร้อมทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมในการสมัครรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 โดยมีนางสาวนงลักษณ์ วัฒหงษ์ ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ต่อมา เวลา 18 นาฬิกา นางสาวอัจฉรา รองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหาร เทศกาลของหรอยเมืองคอน ตรุษจีนท่าวัง ณ บริเวณพื้นที่ย่านท่าวัง และบริเวณถนนราชดำเนิน ตำบลคลัง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชาย ลีลาน้อย กล่าวรายงานโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหาร เทศกาลของหรอยเมืองคอน และมีนายวัง จื้อเจียน กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดสงขลา กล่าวเปิดโครงการ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะคะ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ